สวัสดีครับ ชาวโปเกมอนการ์ดเกมทุกท่านอีกนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับผมพบกับผมเช่นเดิมนะครับ Turbo นะครับผม วันนี้สุดพิเศษมาแกะกล่องโปเกมอนนะครับผมแต่เป็นกล่องคอลเลกชันฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีโปเกมอนนะครับผมกล่องนี้จะมีความพิเศษนะฮะและแตกต่างจากกล่องอื่นอย่างยิ่งเลยนะครับผมดูจากทรงกล่องแล้วนี่ก็รู้เลยนะครับว่าแตกต่างแน่นอนเพราะมันเป็นแนวยาวนะครับปกติมันจะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะนี่เป็นกล่องเล็กๆนะฮะฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับยังเป็นชุด ซอร์ด แอนด์ ชีลด์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะข้างหน้ากล่องประมาณนี้นะฮะเจ้าปิกาจูแน่นอนนะมัสคอตของวงการโปเกมอนนี่นะฮะความพิเศษก็คือมีการ์ดฟอยล์แบบสุ่มห้าใบนะฮะต่อหนึ่งซองบล็อกเนี้ยมันจะมีการ์ดทั้งหมดอยู่ สิบหก ซองนะฮะโดยหนึ่งซองเนี่ยจะมีการ์ดฟลอยอยู่ทั้งหมดห้าใบก็คือฟอยล์ล้วนเลยนะครับผมสมกับเป็นบล็อกพิเศษนะครับแล้วก็มีการ์ดฟอยล์พลังงานพื้นฐานหนึ่งใบรวมอยู่ในนั้นนะฮะ นี่เป็นชุด s8a T Thailand นะฮะ ยี่สิบห้า ปี Anniversary Collection นะฮะ นี่อ่ะนี่คือ ด้านนี้นะฮะ ชัดเจนแล้วก็ด้านข้าง นะฮะ ปึ๊บอ่าอันนี้ก็เหมือนกันกับด้านตะกี้แล้วก็รูปอ่าไคโอกากาดอนนะฮะอ่านี่นี่นี่เขียนชัดเจนหนึ่งแพ็คมีการ์ดสุ่มห้าใบและหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบหกแพ็คหรือสิบหกซองนะฮะส่วนด้านล่างนะฮะก็ยังเป็น Made in Japan เหมือนเดิมนะฮะ For sale in Thailand only เพราะเป็นภาษาไทยนะฮะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยเนื่องจากเป็นบล็อกพิเศษนะครับตอนนี้เลยรู้สึกว่าจะหาซื้อกันยากหน่อยนะครับ และจริงๆอ่ะ บล็อกเนี้ยความพิเศษคือมันจะมีซอง promo แถมมาด้วยนะครับผม แต่จริงๆแล้วแต่ร้านนะบางร้านก็ไม่ได้แถมซอง promo นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดซอง promo ให้ดูนะครับ ที่เป็นตัวสำหรับสายสะสมโดยเฉพาะนะครับผมอ่ะนี่อันนี้ผมเปิดบล็อก ตัวนี้ให้ดูก่อน อ่ะนี่นะฮะอยากรู้ว่ามีการ์ดอะไรบ้างก็ไปดู ที่อยู่ครับอ่ะ คิว อาร์ code นี่นะครับ มีการ์ดทั้งหมดยี่สิบแปดแบบนะฮะแล้วก็ Secret Rare อีกทั้งหลายอ่ะดู ดู booster pack กันก่อนนี่นะฮะสวยงามสีทองอลามเลย สมกับเป็นยี่สิบห้าปีจริงๆนะฮะและนี่ก็คือ ด้านหลัง นะฮะนี่สแกนดูข้อมูลการ์ดได้และนี่ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยคลิปนี้จะเร็วหน่อยเพราะว่ามันมีทั้งหมดสิบหกซองนะฮะปกติมันจะเท่าไหร่สามสิบซอง มาครับซองแรก ถามว่าบล็อกนี้เขาลุ้นอะไรกันก็จะเป็นเจ้ามิวเล็กนะฮะมิววันนะฮะที่เป็นตัวสีทองนะฮะอันนั้นหาค่อนข้างยากหน่อยแล้วก็มีมูลค่าเริ่มฮะ เป็น Energy นะฮะนี่ความสวยงามของ Energy ฮะมันเป็นฟอยล์นะฮะมันจะวิบวับวิบวับอย่างนี้นะสวยงามเลยฮะเอาไปเล่นเอาไปใส่แทนกันได้เลยนะแล้วมีนี่การ์ดจะมีโลโก้ยี่สิบห้าปีนะฮะเพิ่มความขลังเข้าไปอีกนะครับผม ไปครับ โอ้โห นี่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ จะมีเจ้าปิกาจู V Union นะฮะ และ ถ้า คุณเปิดได้ V Union ใบแรกเนี้ย ใบอื่นมันเป็น V Union หมดนะฮะ เพราะนี่ครับ นี่ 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 หมดแล้ว เป็นทั้งหมด ห้า ใบนะฮะ นี่ ผมอาจจะยังไม่เคยพูดถึง V Union นะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะมาพูดถึงระบบนี้กัน มันเป็นระบบใหม่ นะฮะ นี่มันเป็นการ์ดมาประกอบร่างกันนะฮะ นี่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 ประมาณนี้สวยงามฮะ โอ้โห เปิดบล็อกแรกได้ V Union ละ มันเป็นโปเกมอนที่ไปใช้เล่นได้นะฮะ แล้วมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างเก่งด้วย แต่แค่เรียกยากไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวบล็อกหน้าผมมาพูดคุยให้ฟัง มีโปเกมอนหลากหลายแบบเลยนะฮะ มันเพราะว่ามันมีนักวาดหลายคนมาอยู่รวมกันนะฮะ นี่นะ ให้ดูใกล้ๆ อ่า สวยงามฮะ เป็นการ์ดฟอยล์นะ เพราะการันตีฟอยล์ทุกใบ นี่ครับ โอเค บล็อกแรกผ่านไป ซองที่สองครับ ปึ๊บ อ่า เป็น Energy พลังจิตเนี่ย เห็นไหมครับ สวยนะฮะ มันจะมีความ คมชัด มีความเข้มมากขึ้นนะ เพราะฟอยล์ตัวนี้มันทำให้ดูแบบ เหมือนแบบเป็นแบบ อารมณ์แบบ metallic นะฮะ สวยงามฮะ มีปรับไปต่อครับ คอสมอกครับ อ่า มันจะ มันจะเป็นเหมือนแบบฟอยล์เบาๆนะฮะ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะฮะ แบบนี้ ปึ๊บ ลูเกียครับ ลูเกีย ยี่สิบห้า ปีดีครับ ผมชอบฮะ ลูเกีย เก็บสำหรับนักสะสมนะ นี่ ผมจะพยายามขยับเพื่อให้ดูนะ ความวิบวับของมัน ต่อฮะ ปิกาจูครับ เอา อันนี้เป็น art แบบว่าเป็น art หัวระลึกถึงใบแรกนะครับ ปิกาจูในป่านะฮะ นี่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  ถามว่าเอาไปใช้เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนแบบ run number ธรรมดาครับ เอาไปเล่นได้นะฮะ ยกเว้นไอ้การ์ดที่อยู่ในซอง promo นะ ที่ผมจะเอามารีวิวในคลิปหน้านะ เป็นสำหรับสายสะสมเอามาเล่นไม่ได้นะ แต่บล็อกเนี้ยเอามาเล่นได้ แล้วก็ ลูนาอาร่าเป็นร่างสองของเจ้าคอสมอกตะเกียนะฮะ นี่ นะฮะ จะเห็นว่ามีแท็บของ ยี่สิบห้า ปีอยู่ด้วยนะครับผม สวยงามฮะ ต่อครับ ฟับ โอ้ ไฟนะครับ โอ้ คละไปเรื่อยเลยเว้ย ดูเด็ดดุร้อนแรงยิ่งขึ้นนะฮะ ปึ๊บ เลชิลัมฮะ โอ้โห ดูขลังนะครับ art นี้ ใบต่อไปครับ เทาเกียร์ฮะ นี่ ยังเป็นโปเกมอนเทพอยู่นะฮะ มิติสมบูรณ์ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บนตำแหน่งต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามนำการ์ด stadium จากมือออกมาไม่ได้นะฮะ ก็เฉยๆฮะ บังคับให้เขา เล่น stadium ไม่ได้ แต่มันต้องอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะฮะ ข้อเสีย ฟึบ อ่า ซามาเซนต้า V นะครับผม ตัวนี้จะเป็นธาตุดินนะฮะ แตกต่างจากตัวก่อนที่เป็นธาตุเหล็กนะฮะ ความสามารถเสียงเห่าหอนแห่งโล่ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่โปเกมอนหมัดฝ่ายเราทุกตัว damage ของท่าต่อสู้ที่ได้รับจากโปเกมอน วี แม็กซ์ ของฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ ยี่สิบ แม้จะมีโปเกมอน ที่มีความสามารถนี้กี่ตัวก็ตามเอฟเฟกต์นี้จะไม่เกิดซ้ำก็คือมีสมาเกนต้ากี่ตัวก็จะยังไงก็ลบแค่ ยี่สิบ นะฮะแต่มันลบเฉพาะแค่ วี แม็กซ์ จากฝ่ายตรงข้ามนะถามว่าดีไหมผมว่าเฉยๆฮะแล้วมันลบเบาด้วยลบแค่ ยี่สิบ ต่อฮะ โอ้โหเลชิลัมแต่ว่าใบนี้เป็นฟลอยแบบ โอ้สวยฮะฟอยวิ่ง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 นี่ครับผมมาเทียบให้ดูเป็นไงฮะเห็นความต่างไหมฮะนี่มันจะมีแบบวิ่งวิ่งเพิ่มเข้ามานะโอ้โหดูแบบพิเศษขึ้นไปอีกนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบ นิดๆหน่อยๆนะแต่นี่แบบมันจะมีลุ้งอ่าประมาณนี้นะครับผมเป็นฟอยลุ้งนะโอเค ฟึบ น้ำครับโอ้โหบล็อกหนึ่งนี้กะไม่ให้ซ้ำเลยใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บอ่าไคโอก้าตัวนี้นี่เอาไปเล่นได้นะฮะถ้าโจมตี Aqua Storm เนี่ยรู้สึกว่าจะ ร้ายกาจฮะก็คือทิ้งการ์ดห้าใบบนจากสำรับเราก็คือโม่ฝ่ายเราห้าใบนะฮะทิ้งลงตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วทำ damage กับโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามสองตัวตัวละเท่ากับจำนวนการ์ดพลังงานที่อยู่ในนั้นห้าสิบถ้าโม่ห้าใบแล้วเป็นพลังงานนะฮะก็ลงยิงลง bench สองร้อยห้าสิบสองตัวนะครับผมถ้าโม่สามใบแล้วเป็น Energy แค่สามใบก็โจมตีตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวใส่ฝ่าย bench ฝ่ายตรงข้ามนะข้อเสียก็คือยิงแต่ bench เท่านั้นนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีโปเกมอนบน bench ก็คือตีไม่ไม่ไม่ได้ตีนะฮะเพราะว่ามันจะไม่โดนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะแล้วก็ เซคอมฮะนี่เป็น art แบบโบราณโบราณนะครับเหมือนเรชิลัม สองที่แล้วแล้วก็ คอสโมมฮะโอเค เอ้ยอ้าวเหลืออีกใบหนึ่งโทษทีลูนาร่าฮะอ่าอันนี้เป็นแบบฟอยล์ลุง นี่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 แวบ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 อ่าสวยงามครับ ฟึบ อ่ะเหล็กครับยังไม่ซ้ำนะฮะ ปราบเซอร์เนียสครับโปเกมอนเทพนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นโปเกมอนเทพทั้งนั้นนะฮะ ปึ๊บอีเวนทัลฮะครับผม โอเคดูดุดันนะฮะ แล้วก็ อ่างานวิจัยของศาสตราจารย์นะฮะแต่อันนี้จะเป็นศาสตราจารย์โอคิโดะนะครับผมก็คือสัตว์งานวิจัยของศาสตราจารย์ที่เรารู้จักทั่วๆไปนะทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วก็ จั่วเจ็ดใบจากสำรับนะครับผมอ่าเป็นการใช้งานนะฮะเยี่ยมยอดมากแล้วก็อ่ามิวครับเนี่ยแหละมิวที่ผมบอกแต่ต้องเป็นตัว ใบทองนะครับที่พอมีราคาสมพอสมควรเลยมันมีความสามารถหางลึกลับครับดีมากคล้ายๆจิราชินะแต่มันจะไม่หลับอ่าในฟัง ถ้าโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราดูการ์ดหกใบจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเราเลือกการ์ด item หนึ่งใบจากในนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือการ์ดที่เหลือกลับใส่ในสำรับการ์ดแล้วสับนะฮะก็คือใช้ความสามารถปุ๊บดู top หกใบนะฮะเลือก item มาต่างจากจิราชิตรงที่มันจิราชิเอาเป็นเทรนเนอร์อันนี้จะหาได้น้อยกว่านะฮะแต่ข้อดีคือมันไม่หลับฮะติดลูกโป่งหนีได้นะครับผมประมาณนี้ นี่มีเครื่องหมาย ยี่สิบห้า ปีเพิ่มความขลังอีกเช่นกันนะครับ บึบ อ่า อันนี้เป็นความมืดนะครับ ก็ยังไม่ซ้ำ คอสมอกครับ บึบ เลชิลัมเหรอ อ้าว โฮโอครับ สวยงามฮะ หน้าตาเจ้าเล่ห์นะครับผม ถ้าสองเพลิงอัคคีร้อยยี่สิบ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้หนึ่งลูก ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดไม่ดีครับ ปึ๊บ โซกาลิโอครับผม นี่ สวยงามฮะ มากับน้องลิเลียนะฮะ รีบรุดไปทำอะไรได้ความสามารถ ถ้าโปเกมอนนี้อยู่บน bench ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ไฟเรา สลับโปเกมอนนี้กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ไฟเรา เฉยๆฮะ ปึ๊บ ศาสตราจารย์อีกแล้ว อ้าว ศาสตราจารย์มีแบบเป็นฟอยล์ลุงนะฮะ โอ้โห นี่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  สวยครับ สวยสวยสวย ฟอยล์ลุงนะฮะ ผมขออนุญาตเอาซองมาเทเลยแล้วกันนะฮะ มันจะได้หยิบง่าย อ่ะ อย่างนี้ไปเลย บับ สายฟ้าครับ ปึ๊บ ลูเกียครับผม ภูมันน้อยครับ มันก็จะเริ่มซ้ำๆแล้วนะฮะ การ์ดที่ได้เนี่ย ปึ๊บ กาดอนฮะ นี่ สวยนะฮะ หน้าตาดูดูดันเช่นกันนะฮะ แล้วก็ดีอัลกาครับผม เทพทั้งนั้นเลยนะฮะ อุ๊ย โปเกมอน V อ่ะ ถ้า V เนี่ย สีเหลืองนี่คือปิกาจูแน่นอนฮะ แต่ได้เป็นโต้คลื่นหรือลูกโป่ง ดูกัน ฟึบ อ้าว ปิกาจู V ธรรมดานะครับ ไม่ใช่โต้คลื่นหรือลูกโป่งนะฮะ นี่ มีท่าโวลแท็กเคิลใช้ สาม จี ตี สองร้อยสิบ นะครับผม แต่ก็โดน damage ด้วย ความขลังก็คือมี ยี่สิบห้า ปีนะครับ นี่ เป็นฟอยล์แบบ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 นะครับ สวยงามฮะ โอเค วึบ โอ้โห พลังงานหญ้านะครับ เลชิลัมฮะ ปึ๊บ อ่า ปิกาจูป่านะครับ เริ่มซ้ำไปซ้ำมาแล้วนะฮะ ไคโอก้าหรือเปล่า ไคโอก้าครับ ปึ๊บ ปุ้ย วี Max Triple Rare ปิกาจู โตขึ้นแน่เลยมีสีฟ้า ปิ้ง ปิกาจูโต ทำไมมันอ้วน อ้วนมากเลย ดูสิครับ โอ้ สวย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 นะ เป็น วี Max แล้วก็มีตรา ยี่สิบห้า ปี เก็บไว้นานๆเนี่ย น่าจะมีราคา น่าจะมีมูลค่าเลยนะฮะ ดูสิฮะ เพราะว่าปิกาจู วี Max จากบล็อก เอส ซี สาม เอ ยังค่อนข้างมีราคาเลยนะฮะ อันนี้เป็นถึงกับระดับบล็อก ยี่สิบห้า ปีเลยนะ ผมคิดว่าอันนี้เป็นการคาดเดาส่วนตัวนะ น่าจะมีมูลค่าในอนาคตนะครับผม นี่นะฮะ เป็นท่าสายฟ้าแต่ใช้ Energy น้ำนะครับ พอน้องเขาเป็นตัวโตขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะเก็บ แต่ก็การันตีไม่ได้นะครับว่าพิกาจู วี Max ตัวนี้จะราคาจะแพงไหม เพราะว่าเนื่องจากพูมันน้อยฮะ ใครเปิดบล็อกเนี้ยค่อนข้างที่จะได้พิกาจู วี Max แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ ก็ต้องระวังกันด้วย อ่ะ นี่นะฮะ น้ำ ลูนาร่านะครับ ได้มาแล้ว เซคอมได้ไปแล้ว คราวเกียร์ได้ไปแล้ว แล้วก็มิวได้ไปแล้ว อ่ะ แต่อันนี้เป็นแบบวิบวับวิบวับนะฮะ ไอ้ฟอยลุงนะฮะ เก็บครับ เอาไปใช้งานได้ครับ ใส่เด็กเล่นได้เลยนะครับ เจ้ามิวตัวเนี้ย วึบ อ่า นี่ครับ พลังงานหมัด เซอร์เนียสครับ ศาสตราจารย์นะครับ แต่ไม่ใช่ลุงนะ วึบ มิวครับผม อ่า เนี่ย ได้มิวรู้สึกจะสามตัวแล้วนะ จัด deck เล่นได้เลย โอ้ย เอส อาร์ เอส อาร์ แบบนี้ไม่ต้องสงสัยครับ ก็คืองานวิจัยของศาสตราจารย์โอคิโดะเนี่ยแหละนะครับ ปรับเรียบร้อยครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะฮะ นี่เท่เลยนะครับผม เอาไปใช้แทนคุณป้าแมกโนเลียได้เลยนะฮะ เพราะว่าศาสตราจารย์โอคิโดะเนี่ยเป็นสัตว์เป็นเหมือนด็อกเตอร์คนแรกของภาคแรกเลยนะฮะ ที่เป็นที่ปรึกษากับซาโตชินะครับผม นี่ ชุบ Energy เหล็กครับ คอสโมมฮะ คอสมอกฮะ อะไรเนี่ย อีเวนทัลนะครับ ปึ๊บ แล้วก็โซกาลิโอ ซองนี้เกลือหน่อยๆนะฮะ ฟับ Energy ไฟครับ เดียลก้าครับ ลูเกียครับผม อ่า ผมชอบลูเกียนะ กะจะสะสมลูเกียนะครับผม โอโอฮะ แล้วก็ลูนาอาร่าครับ อย่างดีได้ลูเกีย เหลือไม่กี่ซองแล้วอ่ะ จะไม่มีมิวทองจริงเหรอ ฟึบ กราดอนฮะ ไคโอกาครบเลยนะแหม่ตะกี้ก็ลูเกียกับโฮโอเนาะ วืด เลชิลัมฮะ วืด เฮ้ย อา อา ธาตุพลังจิต อ๋อ ซาเชียนครับ ซาเชียน บล็อกนี้เป็นพลังจิตนะฮะ ไม่ใช่เหล็ก เหมือนกับไอ้เจ้าซามาเซนต้าตะกี้ นี่ฮะ ซาเชียน วี ครับผม ความสามารถเสียงคำรามแห่งดาบใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรา เมื่อใช้แล้วจะจบ turn ฝ่ายเราก็เหมือนดาบไร้พ่ายของตัวก่อนนะนะ เลือกการ์ดพลังงาน พลังจิตหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา ติดที่โปเกมอนฝ่ายเราแล้วสับสำรับการ์ด ข้อดีก็คือเอามาติดตัวไหนก็ได้นะ เพราะว่าว่าโปเกมอนฝ่ายเรานะครับ แล้วไม่จำกัดด้วยว่าต้องบน active หรือบน bench นะครับผมก็ดีเหมือนกัน สามซองสุดท้ายแล้วเด้อ น่าจะไม่ได้แล้วมั้งมิวทอง อ่ะ ฟึบ ปิกาจูครับ คอสโมมฮะ แล้วก็พาวเกียครับ แล้วก็เซคอมครับ วาย สังเกตว่าซ้ำไปซ้ำมาแล้วนะฮะ ฟึบ พลังจิต แล้วก็มิวฮะ สี่ตัวครบเลยนะครับผม มีเวียท่อครับ เซอร์เนียสฮะ แล้วก็ คอสมอกครับ แหม มา ซองสุดท้ายแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ pool การ์ดมันน้อยนะฮะ เปิดสองบล็อกนี่ผมว่าน่าจะ ถ้าถ้าคุณโชคดีได้มิวเนี่ยคุณก็น่าจะได้อะไรครบแล้วนะ อ่ามา พลังงานนะฮะ แล้วก็เดียวก้าฮะ งานวิจัยครับ นี่ก็งานวิจัยครบไปเล่นจัด deck ได้เลยนะฮะ โอโอแล้วสุดท้ายอ้ายเป็นปิกาจูแหม ไม่ได้มิวนะครับผมบล็อกนี้เสียดายจริงๆปึ้งโตขึ้น V นะครับ เอาไปเล่นกับโต้คลื่น V Max นะครับผม อายอะไรเนี้ยนี่ครับน่ารักนะครับผมแต่ถ้าโจมตีก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเลย สาม จี น้ำแล้วก็ตี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาไปใช้เล่นจริงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผม สรุปการ์ดไอ้พวก V V Max อะไรพวกนี้ให้ดูท้ายคลิปนะฮะอ่าตามมาเลย นี่ครับผมสรุปผลประกอบการของ Box Collection ยี่สิบห้า ปีของผมนะครับผมก็จะได้การ์ดเออ V Union นี้นับเป็น หนึ่ง ชุดแล้วกันนะฮะกับอีก หก ใบนะครับผมได้ระดับ เอส อาร์ หนึ่ง ใบคือเจ้า งานวิจัยของศาสตราจารย์ดรโอคิโดะนะครับผม หนึ่ง ใบ แล้วก็จะเป็นระดับ Triple Rare หนึ่ง ใบ ก็คือ ปิกาจูโต้คลื่น V Max นะครับผม แล้วก็ระดับ Triple Rare นะฮะ ก็คือเจ้า ปิกาจู V Union นะฮะ เจ้า V Union น่ะอ่ามันจะเป็นระดับ Triple Rare นะครับผม นี่นี่นี่ดูได้จากตรงนี้นะฮะ มันจะมีบอกตรงนี้ นี่ R ตัว R สามตัวนะครับ อ่า เป็นหนึ่งเซตนะฮะ แล้วก็โปเกมอน V จำนวนทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ ก็คือปิกาจูโต้คลื่น V ปิกาจู V ธรรมดานะฮะ แล้วก็ซาเชียน V กับซามาเซนต้า V นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับสายสะสมที่แท้ true เลยนะฮะ ความพิเศษของบล็อกนี้ก็คือมันจะมี นี่ครับ สัญลักษณ์ ยี่สิบห้า ปีนะครับผม เก็บไปจนถึง สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปีนะฮะ มันก็จะกลายเป็นของขลังไปโดยอัตโนมัตินะฮะ เจ้า ยี่สิบห้า ปี ชุดนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับบล็อกคอลเลกชันฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีซองโปรโมที่แถมมากับการจำหน่ายบล็อกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูกันในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ยิ่งเอาใจนักสะสมเข้าไปอีกนะครับ ตัวบล็อกไอ้ตัวไม่ใช่ตัวซองโปรโมที่ผมจะเปิดคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้อยู่ดูผมเปิดบล็อกด้วยกันไปเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของหยิบมาคุยนะฮะสำหรับอันนี้จะเป็นการพูดถึงการใช้งานการ์ดสำหรับสายเล่นนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเช่นเดิมนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ